วันนี้เป็นชุดนอน แล้วก็เขียนคิ้วไปกินข้าว
กินขนมปังไหนกัน
มีขนมปังอะไรบ้าง มีขอบไม่มีขอบเหรอ อ๋ออันนี้นึง
모르겠어 네 맘 나는 아닌 걸까.
자꾸만 날 또 보기만 하는지.
เดินทางได้แล้วตอนนี้เที่ยงยัง เที่ยงแล้วนะ หลังจากตั้งท่ากันอยู่นมนานมาก ตึงตึงโอเค ประตูล็อกเดินทางได้ค่ะ ทุกคนอันนี้คือเหมือนเก่ารัดเลยอะแต่ลูกมันใหญ่มากเลย อธิบายไม่ถูก มันก็ไม่เหมือนเก่ารัดเท่าไหร่อ่ะ มันจืดๆมัน
แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ก็เพลินดี
ๆไปค่ะ
เอาลงได้
วันนี้วันที่2นะคะทุกคน แล้วก็เรา อยู่ใต้ดินนะ ขึ้นจากสถานีชินชอนบ้านเรา
ชุมชน
ชินชอน แล้วก็กำลังจะไป สถานี อะไรสักอันที่เป็นพระราชวังเคียงบกกุงนะ เดี๋ยวเราจะไปแบบใส่ชุดฮันบก แต่ว่าก่อนที่เราจะไป เช่าชุดเราจะไปกินข้าวก่อน อยู่ที่อินซาดง
한참을 고민해 뭐라 말을 걸까. 짓궂은 시간.
นี่ขนม
ไหนดูดิ
กินเลยไหมกินเลยไหม
อ๋อ
กินเลย
อันนี้คือ
ไส้ถั่วแดงแน่เลย
ถั่วแดงแน่เลย
อ่ะน้องทรายไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วแดงมี2อันนะทรายกัด
เอา
ก็กินด้วยกันก็ได้อ๋อ ร้อนร้อนทรายร้อนร้อนไหม ฉันคือผู้รอด
อืมต้นไม้เป็นสีเหลืองแล้วอะ
แป้งมันกรอบเนาะ
อืม
มันดูเป็นขนมที่ไม่น่าแป้งกรอบขนาดเนี้ย
อร่อยดีนะ
아마 조금 바쁜 건지
คนมาเกาหลี
아직까지 너는 답이 없어.
เราอร่อย
Yeah.
ทุกคนตอนนี้เราหาร้านข้าวอยู่นะ
ว่ารูปนั้นเถอะ
เราอยู่ในย่าน อินซาดง
เออ
อินซาดง ซึ่งก็เลี้ยวมาแบบมั่วๆ เพราะว่าจะต้องไปเช่าชุดฮันบกแต่ว่าหิวข้าวก็เลยแวะมากินข้าวก่อน เดี๋ยวไปดูในร้านกันดีกว่าค่ะ
의 그 문자 남들이 다 보낸 나의 그 말이 너는 맘에 안 든 걸까? 아직까지 너는 답이 없어.
오늘은 왠지 네 마음이 뭔지 oh, 애써 웃는 내 맘을 알까? 답이 없는 너는 뭐랄까?
오늘은 왠지 나만 이러는 건지
애타는 마음 너 똑같을까?
또 말이 없는 너.
어쩌면 혹시 장난치는 건지 oh, 나를 좋아하긴 하는지 물어보고 싶은 걸.
เรียบร้อยแล้ว คนถือกล้องก็เปลี่ยนแล้วด้วย ไม่ อ้าวพี่ไปไหนล่ะ
อ้าว
เปิด
<laughs>
ใส่ใส่หวานๆนะคะเอาไหน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกัน มีเวลาทั้งหมด4 ชั่วโมง คนละ15,000 วอน
นะ
มาไม่เช็ค
มา
พี่อ่านยัง
อาบแล้ว
ทุกคนมีอะไรจะบอก พระราชวังปิดวันนี้วันอังคาร ตอนเช็คอะเหมือนเช็คอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าปิดทุกวันจันทร์เราก็เลยเลี่ยงทุกอย่างเพราะเมื่อวานเราก็แค่ไปช้อปปิ้งใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็มาพระราชวังแล้วพระราชวังก็ปิดเขาปิดทุกวันอังคาร
ซึ่งเราเช็คอะไรก็ไม่รู้ว่าปิดทุกวันจันทร์
เราเมาแน่ๆเลยวันนั้นน่ะ
เราไม่รู้ ทำให้เราเลี่ยง
แล้วเราก็แต่งชุดฮันบกมาแบบสวยงามกริ๊งกระดิ่งแมว
และนี่คือพระราชวังที่ปิด
ตรึง ใช่ใส่เสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะแบบตรึง
ก็เลยมาลงที่นี่แทน
มาลงที่สตาร์บัค แก้วน่ารักมาก เมนูใหม่
นะนี่เราอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ อินซาดงนะแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนตึกขึ้นมาแบบ 4-5 ชั้นใช่ไหม แล้วก็เดินขึ้นมาข้างบน
ใช่
อันเนี้ยมันก็เป็นแบบว่าเหมือนให้คนแบบมาเป็นคู่แล้วก็ไม่เขียนบอกรักกันแล้วก็มาแขวนไว้แต่เพื่ออะไรอันนี้ไม่รู้อาจจะแบบเหมือนให้รักยืนยาวเหมือนไอ้นี่ก็ได้นะที่แบบเอากุญแจไปล็อกๆกันนะ
เพื่อให้ความรักเขา
เข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
모르겠어 네 맘 나는 아닌 걸까?
자꾸만
ตอนนี้เรามาถ่ายฟูริคุระกัน แล้วก็นี่สาวๆกำลังตกแต่งกันอยู่ครับผม ถ่ายเสร็จแล้วนะ ทั้งหมด 8,000 วอน 8,000 วอนก็200กว่าบาท แล้วก็ได้แบบแผ่นอย่างเงี้ยหนึ่งแผ่น แล้วก็ถ่ายได้6รูปนะ แล้วก็เลือกรูปได้ ได้ประมาณ4รูป ตอนนี้เข้ามาคอมเมนต์มากครับผม อ่ะแล้วเหรอ
อืม
ณเวลานี้เรากำลังอยู่ที่กังนัม เป็นแหล่งช้อปปิ้งใต้ดินนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังอยู่ช้อปปิ้ง
모르겠어 네 맘 나는 아닌 걸까?
자꾸만 날 또 보기만 하는지 그냥 솔직히 말할까 설레이는 내 맘 너는 알까?
오늘은 왠지 네 마음이 뭔지 oh, 애써 웃는 내 맘을
ตอนนี้เรียกได้ว่า
ตอนนี้เราล้มละลายแล้วค่ะ ดูหัวฟูหมดแล้วค่ะ
ดูของนะคะ ดูของนะคะ ดูของที่นางซื้อค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนที่ฝากแป้งซื้อมากรุณาโอนตังค์ให้แป้งด้วยค่ะ
ที่ฝากซื้ออะประมาณ 5%
คือง่ายๆว่าอีดูดี้เข้าไปแล้ว3รอบ และทั้ง3รอบเกิน 30,000
ได้แท็กฟรีทุกรอบ เป็นหาเลย
คิดแต่แค่ว่าต้องได้แท็กฟรี โดยลืมไปว่าเงินมีเท่านี้
และรูดบัตรไปแล้ว2รอบ ก็คือ 6-7 หมื่น ตอนนี้ก็เลยต้องกินมาม่านะ
เนี่ยค่ะ
เศร้ามาก เดี๋ยวเราไปเทน้ำ
เอานี้ขึ้นมาดิเอานั้นขึ้นมาดิ
อุ้ยพี่เอาขาลงไม่ได้อะ
มันอร่อยใจชอบ แล้วตอนแรกไม่รู้ว่ามันมีไส้เว้ย ไส้มันจะเป็นแบบน้ำตาลหวานๆเนี่ยฉีก
มีไส้ด้วยเหรอ
แป้งกัดแป้ง
ย่อย
나만 이러 는 건지
ไอย่อย
애타는 마음 너도 같.